งานกฐินวัดสบแฝก และวัดแม่แฝกหลวง ตำบลแม่แฝกใหม่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ นายกภานุเจริญสุข นายกเทศมนตรีตำบลเจดีย์แม่ครัว พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเจดีย์แม่ครัว เลขานุการนายก ร่วมงานทอดกฐิน และเททองหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐานในโบสถ์ ณ วัดสบแฝก หมู่ที่สอง ตำบลแม่แฝกใหม่ กฐินเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวร ที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้พระภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบสามเดือน สามารถรับมานุ่งห่มได้ การทอดกฐินคือ การถวายผ้ากฐินแก่พระสงฆ์ผู้จำพรรษา อยู่วัดใดวัดหนึ่ง หรือสถานที่ใดที่หนึ่ง ครบสามเดือน เพื่อให้พระได้มีผ้าเปลี่ยนใหม่ งานทอดกฐินเป็นประเพณีวัฒนธรรมไทยที่ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง ในการนี้เทศบาลตำบลเจดีย์แม่ครัว ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประกอบกับผลบุญ กุศล ในครั้งนี้ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จ สุขภาพแข็งแรง เจริญรุ่งเรือง เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว เทศบาลตำบลเจดีย์แม่ครัว ขอเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ประเพณีท้องถิ่น และร่วมสืบสานประเพณีอันงดงามนี้ ให้คงอยู่คู่ชุมชนสืบไป